ไม่มีใครร้องให้เลยอ happy b เตอย h a p p a y h a r y h เตอ เอาอธิษฐานยังอธิษฐานก่อนไหวก่อนไหวก่อนขอให้หนูหายเจ็บหายไข้ร่กาแข็งแรงแข็งแรงย่าทำให้ค่ะย่าทำให้ค่ะเดี๋ยวลูกแล้วเดี๋ยวอ้เด่ะบเอาอบวบาออไอาเดียวก่อนอ้า <laughs> กินเลยเหรอกินอะไรแข่งวะเนี่ยแข่งเลยนะควา้าลูกตาไปทั้ง